น้อง น้องคะ เมื่อไหร่น้องจะนอนคะ บายบายยัง สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใคร สวัสดีค่ะป้าปูก่อนเร็ว เร็วเร็วป้าปูกับลุงกบถึงไหนแล้วเนี่ย ต้องตา ต้องตา ต้อง แม่ต้อง เมื่อไหร่จะนอนคะ บ๊ายบาย โอ้ยโอ้ย บายใครอะ สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะสวยๆก่อนเร็ว เร็วๆสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไม่นอนเลยค่ะ อุ๊ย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 ยังไม่นอนเลยค่ะ เด็กยังไม่นอนเลยค่ะเนี่ย ฮะ เล่นไรน้องเล่นไรโอ้จุปโปจุปโปดิจุปโปดิจุปโปจุปโปจุปโปว้าวโอ้โหต้องตา ต้อง ต้อง เดี๋ยวคอยดูหน้าคว่ำนะไอ้ต้องอ่ะ โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วขี่ม้าไปแล้วโอ้ยโอ้ยจะไปไหนคะ จะไปไหนคะ ต้องตา โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกแล้วตกหมาแล้ว สุดเลยวะน้อง น้อง เมื่อไหร่น้องจะนอนคะจะเอ๊ะจ้าอันเน่เน่เน่